กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับพบกันอีกเช่นเคยในช่อง OXYX กันทุกคนก็วันนี้ผมมีปืนหนึ่งที่ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วก็จะมานำเสนอทุกคนฮะนี่นะทุกคนก็คือเจ้าปืน M4 พันผ้านั่นเองลืมกันแล้วหรือยังฮะเป็นปืนแรแล้วก็เป็นปืนหายากพอสมควรนะในยุคปัจจุบันนี้แทบจะไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะทุกคน ก็เจ้าปืนตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันก็น่าเล่นอยู่นะมันก็น่าเล่นอยู่แต่ว่าก็อย่างว่าแหละในยุคปัจจุบันนี้มันก็มีปืนอะไรที่มันค่า stat ดีกว่านี้แล้วก็ น่าสนใจมากกว่านี้เจ้าปืนตัวนี้ก็ต้องถูกลืมเลือนไปเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนก็น่าสงสารน้องนะเจ้าปืนตัวนี้อุตส่าห์ทำหน้าที่มาในยุคช่วงบุกเบิกก็ตอนนี้ก็ถูกลืมไปซะแล้ว <laughs> โอเคปะเข้าไปดูฉายากัน ฉายาที่ผมใช้ก็น่าจะเป็นพวกฉายา มีดกับคุมนะเพราะว่าผมต้องการความพิ้วส่วนฉายาช่องที่2จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ทุกคนเลยเพราะว่าฉายาช่องแรกผมจะเป็นคุมก็แล้วแต่ทุกคนนะเรื่องฉายาตรงนี้แล้วแต่ทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในเกมแล้วเรามันยิงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรืออะไรเราเข้ามาปรับเปลี่ยนทีหลังก็ได้เพราะว่าเรื่องฉายาสำหรับผมตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเรามาสามารถปรับเปลี่ยนกันทีหลังได้บางสถานการณ์นะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่าเจ้าปืนตัวนี้มันจะเป็นยังไงในยุคปัจจุบันนี้ครับทุกคนไปครับ let's go ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมผมถึงพูดน้อยจัง โอ๊ยโถเอ้ย ไม่ต้องสงสัยฮะเพราะว่าผมไปดู research มาแล้ว ทุกคนคือแบบว่า ไม่ดูผมสาธยายเลยตรงที่อยู่หน้าล็อบบี้จริงๆนะทุกคน <laughs> ทุกคนไม่ดูเลยอ่ะ ไม่ตายวะไม่โดนด้วยยิงไม่โดน เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนดูแบบ เฮ้ยยิงไม่โดนวะ ตาย คือเวลาผมสาธยายหน้าล็อบบี้ทุกคนไม่ดูเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย5ตัวนี้โอเคมา ประมาณว่าแบบ ทุกคนดูผมว่าทุกคนรู้ว่าผมจะเล่นปืนอะไรทุกคนก็ ไม่ดูเลยทุกคนก็ข้ามไปแบบ อุ้ยโอ้โห ทุกคนก็ข้ามไปตอนที่ผมเข้ามาในเกมเลยทุกคน <laughs> โอ้โห item rare item rare มันดีอย่างนะมันมี45นัดผมถือว่าโอเคเลยล่ะ หัวแตกหัวแตก แตกคู่แตกคู่ โอ้โห แทบไม่มีคนเล่นแล้วนะจริงๆไอ้เจ้าปืนเนี้ยแต่มันเมื่อก่อนมันมีแค่30นัดเองนะทุกคนจริง จริงๆถ้าผมจำไม่ผิดไอ้มันมีแค่30นัดเองนะแต่ว่า เหมือน GM เขาปรับใหม่มั้งให้มันขึ้นเป็น โอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนลูกซอง อ้วนทำอะไรอ้วน สู้เขาไม่ได้วะ <laughs> สู้เขาไม่ได้วะ เพราะว่าเขาไอ้นี่กัน มันเล่นลำบากอ่ะเพราะว่าเว ลาซูมอ่ะ มันแบบมันต้องรอจังหวะการยิงอ่ะ เล่นยากมากคือจะซุ่มก็ไม่ได้จะอยู่เฉยๆก็ลำบาก แล้วก็มันไม่ค่อยตรงด้วยแหละเรื่อง นี่แหละนะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นกัน ระเบิดลง ระเบิดมาระเบิดมา ย้ายที่ย้ายที่ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะทุกคน เอาระเบิดไปกินระเบิดไปกินเฮ้ยข้างบนข้างบนเข้าบนเข้าข้างบนเข้า ตายแตกแตกแตก เลือดก็น้อย โอ้ยสู้ปืนใหม่ๆเขาไม่ได้เลยว่ะจริงๆอะไรที่แบบเลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงนะไม่ค่อยได้ เฮ้ยระเบิด เอ้ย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 ไอ้เพื่อนเรานี่อย่าขวางทางสิจ๊ะ
Staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
ใจเย็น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 นะใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปืนนี้บอกเลยว่าอย่ายิงหัว <laughs> เพราะว่ามันไม่มีความแม่นยำเลยความแม่นยำมันอยู่ที่ประมาณ48หน่วยมั้งเพราะว่า ถ้าจะให้ดีในเกม PB คือความแม่นยำมันต้องแบบ ความแม่นยำในเกม PB มันต้องประมาณ50ขึ้นมันถึงจะแบบ กระสุนน่าจะตรง หลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยโอ้โหตายแน่กูเรียบร้อย <laughs> โอ้จะไปเหลืออะไรเมื่อกี้นี้ อันตรายแล้วเนี่ยเราต้องเล่นให้มันดีๆ โอ้โหเอาอีกแล้วระเบิดไอ้ยี่มึงปาแม่นจังวะไอ้ยี่เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมทำอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ทำอะไรวะ หลอนไปหมด ไม่ทันได้มอง จะกดปุ่ม5ไปกดเลข4ไอเราก็นึกว่าปลานี่ พยาบาล ตายแล้ว ไอเราก็นึกว่าเล่นกล่องพยาบาล
Show you where to start,
มาดิครับมาดิครับมาดิครับระเบิดเข้าระเบิดเข้าระเบิดเข้า
I'll be number one.
ระเบิดเข้าระเบิดเข้า
Get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah.
มาแล้ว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 
I'm gonna shoot until
ผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้
do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
หลังเข้าหลังเข้า
Give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the
ตาย
I just wanna
ตายครับตายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดลงเกือบตายเกือบตายแน่เกือบตาย บอกเลยเกือบตายเข้าหัวหาความแม่นยำไม่เจอเลยเกมนี้เอ้ยไม่ใช่ปืนนี้ กระบอกนี้หาความแม่นยำไม่เจอเลย โอ้โหลูกซองจังหวะนี้อ้าวตัวสุดท้าย เอ้ยโถ่เอ้ยจบเกมเรียบร้อย <laughs> โอ้โห โอเคมา เรามาต่อยสักแมตช์ดีกว่า โอ้โหแมตช์นี้ถ้าทางจะยาว แมตช์นี้ถ้าทางจะยาวแต่ก็ดีเลยจะได้ง่ายๆแมตช์หนึ่งจะได้แบบตัดคลิปได้แบบทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบคิดเยอะอะไรขนาดนั้นไม่จะได้ไม่ต้องแบบเล่นหลายๆแมตช์ หน้ากากหลุดว่ะคนมันจะน้อยๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังเช้าอยู่ เวลาผมอัดผมจะอัดช่วงตอนเช้าๆอะไรอย่างนี้แหละ20 นัด20 นัดสุดท้าย20 นัดสุดท้าย แอบก่อนอันตรายเราต้องเล่นแบบไอ้นี่ดีๆหน่อย ตาย เราไม่เน้นยิงคนเลยทุกคนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราไม่เน้นยิงหัวดิเพราะว่าเจ้าปืนตัวนี้ความแม่นยำมัน กะไม่ได้เลยว่ะกะระยะไม่ได้จริงๆ บอกเลยแม่งเล่นยากมาก เดี๋ยวมีคนมามีคนตามหลังมา กลัวเหรอจ๊ะ กลัวเหรอจ๊ะโอ้โห นี่ขนาดผมกดย้ำๆนะกดย้ำๆยังขนาดนี้ เราต้องแบบเล่นดีๆหน่อย อุ้ยติดว่ะ นี่ผมกดย้ำๆนะเนี่ยยังขนาดเนี้ย คืออย่าไปหวังว่าไอ้เจ้าปืนตัวนี้มันจะตรงเป้านะทุกคนคือมันไม่ตรงเป้าบอกเลยมันไม่ตรงเป้า ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ถ้าเลงไปไม่ได้ แรงอีกพอระดับหนึ่งนะเนี่ย ตาย ตาย ห้องนี้ไม่มีระเบิดรู้สึกเงียบเหงา ตาย45นัดโชคดีตรงไหนรู้ป่ะมันมี45นัดไง ไหนว่ากดค้างมันจะเป็นไงวะเดี๋ยวลองกดค้างดูหน่อย โอ้โห <laughs> กดค้างหนักกว่าเดิมอีกทุกคนผมบอกให้จริง ติดข้างบนเราต้องเล่นแบบพิ้วๆหน่อยเพราะว่าเล่นปืนกลเราจะมายืนวัดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขายิงเข้าหัวขึ้นมานี่เราแย่นะ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ไม่มีระเบิดวะ เนี่ยถ้ายืนวัดก็จะเป็นอย่างเงี้ย บนขึ้นวะบนเข้าเฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอ้ยอะไรวะนะ <laughs> แทบจะไม่มีใครเล่นละมั้งไอ้เจ้าปืนตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกซองหูยิงหนักว่ะ ลูกซองยิงหนักใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอขึ้นข้างบนก่อนนะขอขึ้นข้างบนก่อนเดี๋ยวเจอกันเอ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวมาลูกซองเหรอลูกซองเหรอ เขาแอบเราวะ มีคนขึ้นมาแล้ว ตายตายจ้า ตายจ้าตายจ้าตายจ้า นี่ผมเห็นเขาแอบอยู่นี่เขาแอบอยู่นี่ เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนอ้วนจ๋าอ้วนจ๋าอ้วนจ๋า เฮ้ยหมดว่ะยาแล้วหมดเอ้ยข้างบนข้างบนเข้าข้างบนเข้าข้างบนเข้า ตายตาย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะปืนหิมะป่ะ ไม่ใช่ปืนหิมะนี่หว่ามันเป็นปืนไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะลูกซองอ่ะลูกซอง สองตัวสามตัวเนี่ย สนุกจริงๆ อันตรายนะเนี่ย แต่โชคดีนะมันไม่มีระเบิด เรียบร้อยครับผมโดนลูกซองไม่ได้เลยเมื่อกี้พลาดนิดหน่อย เฮ้ยลูกซองว่ะลูกซองเขาเล่นโหดว่ะ เรียบร้อยไม่เป็นไรสกอร์นำอยู่ตอนนี้เราได้อยู่ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ นำอยู่สกอร์ตอนนี้ ไม่มีระเบิดด้วยเลย โดนลูกซองว่ะอีกไม่กี่ตัวก็จบเกมแล้วเนี่ย ไม่ได้ว่ะลูกซองเขานี่ โผล่ไปแล้วตายบอกให้ จริง เกือบตาย <coughs> โอ้โถเอ้ยเขาหัวว่าเล่นไม่ได้เลยอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นอยู่ข้างบน เห็นข้างบนตัวหนึ่ง ใช่เลยผมจำได้ผมเห็นข้างบนตีง เดี๋ยวได้มีคนมา เพื่อเราเก็บแล้วเพื่อเราเก็บแล้ว โอ้ย30ตัวสุดท้าย ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้เห็นลูกซองอยู่ขวามือ แอบอยู่อ่ะใช่ป่าวะ นี่ลูกซองอยู่ข้างบนลูกซองอยู่ข้างบน สามตัวสามทาง ใครไหวไปก่อนเลยถ้าเจออย่างเงี้ยแย่เลยอย่างเงี้ยแย่เลยบอกเลย เจออย่างเงี้ยแย่เลย มาแน่ ตาย ลูกซองมาลูกซองมาลูกซองมา โอ้โหเข้าเต็มเต็มครับผม เขารออยู่อ่ะ ตายหัวแตก ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ไหนดูสิตัวสุดท้ายมันยังไงวะขอหล่อสักตัวเว้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหเป็นไงยังหล่อขอตัวสุดท้าย <laughs> ก่อนจบเกม โอ้โห สนุกจริงๆเป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับเจ้าปืนตัวนี้ M4 พันผ้าตัวนี้ผมรู้สึกว่าเจ้าปืนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ใช้ได้พอสมควรนะถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน recamo ซะหน่อยก็น่าจะมีความสามารถมากกว่านี้นะทุกคนเพราะว่าในเมื่อกระสุนมันมี45แล้วจากเดิมมันมี30ผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าเล่นพอสมควรนะถ้าใครจะหยิบมาเล่นก็โอเคนะทุกคนก็ย้อนวันวานกันหน่อยย้อนวันวานกันหน่อยมันทำให้นึกถึง เวลาเก่าๆที่ยุคนั้นกำลังบูมแล้วก็ M4 พันผ้าช่วงนั้นยศบ้างยศ เพชรกำลังใช้กันอยู่เลยมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะโอเคประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็มาเล่นเจ้าปืนแลให้ทุกคนดูเฉยๆก็ เผื่อทุกคนคิดถึงกันก็เลยมาเล่นให้ดูโอเคนะทุกคนโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง OXYX กันทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน